อ้วนไปไหนอ้วน อ้าวอ้วน มือเลอะเลยโอ้โห วันนี้ชีสเดย์เนาะ โอ้โหได้กินช็อกโกแลตเนาะอร่อยไหมคะอัญญาคะ ไหนอร่อยไหมคะ
โอ้ อร่อยไหมล่ะเนี่ย
มานอนดีๆสิคะลูก อัญญา ขอบคุณค่ะ อ่ะพี่ไอวานอนดีๆนะคะ อะไร
ไปนอนตรงนู้นกัน เขาแบบเร็วมาก เขาไม่อยากจะเป็นเหล็ก ใจ นอนใช่ไหม Are you looking for this?
TAPP เค้กอร่อยมาก ช็อกโกแลตอร่อยมาก จริงหนูลองไปกินสิลูก ช็อกโกแลตอร่อยมากนะน้องพี
ข้างในตรงนู้นพี่ฟ้าเอาช้างให้แล้ว
ได้เลยนี่โอ้โหโอ้โห โอ้โหมีหลักฐานให้มามีดูด้วย น้องพีครับช็อกโกแลตอร่อยมากนะจริงๆ ถ้าน้องพีไม่กินคือพลาดนะลูก น่าจะค่ะพี่ไอวาอาจจะ ค่อยๆค่ะหนูต้องเอามือเอาแขนออกมา balance กันอย่างนั้นแหละ ค่อยๆมาค่ะ โอเคเอามือเอาแขน balance กันโอเคนั่นแหละ เอาใหม่ไอ้รอบ ไม่ต้องท้อลูกอีกนิดทีนึง เอาแขนช่วยไว้โอเค ค่อยๆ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  น่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมได้ เก่ง ได้ ค่อยๆนะ ค่อยๆนะคะค่อยๆ โอเคมีสติมีสติไว้สติมา เอาใหม่ นี่แหละคือการฝึกฝนไงลูก ได้แล้วเห็นไหม โอเค again
The Green Goblin.
1 2 3 4 เอ้ยอย่าเร็วสิเร็วมากไปก็ไม่ได้นะลูก ต้องค่อยๆลูกค่อยๆแล้วเอามือ balance ไว้เอาแขน balance อ๋อข้างในมันจะนิ่มๆค่ะ ข้างในมันจะนิ่มๆนะคะข้างในมันจะไม่ได้แข็งมาก ขอบคุณนะคะที่เป็นห่วง <laughs>
มีหลายตัวสิ ก็มีอเวนเจอร์ ใช่ไหม เรื่องที่คุณชอบ